สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเป็นลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่นะครับก็จะมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ การคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองนะครับอยู่ที่60% ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีโอกาสของฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวัน 30-33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 22-24 องศาเซลเซียส ครับก็ในช่วงของวันนี้นะครับก็เนื่องจากความกดอากาศสูงที่ปกคลุมมีกำลังอ่อนนะครับแล้วก็มีลม ตะวันออกเข้ามานะครับก็เลยนำความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาด้วยนะครับทำให้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาในช่วงตอน เย็นตอนค่ำนะครับก็อยากจะฝากระมัดระวังนะครับป้องกันความเสียหายที่จะเกิดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ